วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะนำ เหรียญนะครับที่ได้เอาไปเลี่ยมมานะครับ เพิ่งจะได้รับมาวันนี้นะครับก็จะนำมาให้ชมกันนะครับ ก็ทยอยทยอยเอาเหรียญที่ ยังไม่เคยเลี่ยมนะครับเอาไปเลี่ยมนะครับ ก็มีก็เลี่ยมแถวๆบ้านนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเหรียญแรกนะครับที่จะมาให้นำมาให้ชมก็คือเหรียญ หลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกนะครับปีสองห้าสามหกนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญเสมาเต็มองค์รุ่นแรกของหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นเหรียญเสมาเต็มองค์รุ่นแรกของหลวงพ่อรวยนะครับ ก็ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีอันนี้เป็นเหรียญน่าอยู่ในชุดกรรมการนะครับก็คือมีตอกกอไก่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีโค้ดอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้า นี่เป็นด้านหลังนะครับ เคยทำคลิปไป ช่วงแรกๆที่เริ่มทำ คลิปนะครับทำอัปโหลดลง YouTube นะครับก็ อาจจะยังไม่ค่อยชัดมากนะครับ ตอนนี้ก็พยายามปรับปรุงให้มันชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา นี่นะครับ นี่ก็จะมีโค้ดเห็นไหมครับ จะมีโค้ดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะ นี่นะครับนี่หน้าหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีโค้ด กอไก่อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า หลวงพ่อสำรวยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อหลวงพ่อรวยเนี่ยชื่อท่านชื่อสำรวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็รุ่นเก่าๆก็จะมีคำว่าหลวงพ่อสำรวยนะครับยังไม่ได้ เป็นคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น รุ่นเก่านะครับ นี่นะครับให้ชมใกล้ๆชัดๆนะครับ อันนี้ดูด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ปีสองห้าสามหก นี่นะครับ ดูลักษณะผิวขอบเหรียญนะครับ ก็ดูเป็นวิทยาทานได้นะครับ ข้างล่างจะเขียนว่าที่ระลึกงานทำบุญครบอายุครบหกรอบนะครับ นี่คือลักษณะผิวเหรียญนะครับเมื่อส่องกระแสงประมาณนี้ เหรียญนี้ก็เช่ามานานแล้วนะครับตั้งแต่ ยังไม่ได้หลวงพ่อรวยท่าน ยังไม่มีเพลงวอนหลวงพ่อรวยนะครับเช่ามานานแล้ว นี่นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญแรกนะครับที่นำมาให้ชมนะครับ ครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกที่นำมาให้ชม ก็เข้มขลังคลาสสิกดีนะครับ นี่เหรียญต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญเหรียญรูปไข่ปีสามเก้านะครับ ปีสามเก้านี่ก็จะสร้างพระหลากหลายรุ่นนะครับ แต่ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ปีสามเก้านะครับ เนื้อที่เห็นนี่จะเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีเหรียญเสมาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำ ทำคลิปลง YouTube ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ถ้าเราดูกับแสงมันก็จะประมาณเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าในน่าจะประมาณ สามพัน กว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ผิวจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะครับ นี่นะครับ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เหรียญปีสามเก้าถ้าเป็นรูปไข่แล้วก็เสมาเนี่ย สังเกตว่าจมูกจะโดนทุกเหรียญนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เป็นเรื่องปกติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ก็จะไม่ได้ลึกมากนะครับ เป็นพิมพ์แบบ พิมพ์ตื้นๆนะครับ จะต่อโค้ดรวยนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อรวย โค้ดรวยนี่ก็จะส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ เวลาตอกเนี่ยมันจะติดไม่ได้เต็มนะครับ ติดไม่เต็ม บางเหรียญก็เต็ม บางเหรียญก็ไม่เต็มนะครับ คำว่ารวยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จมูกก็ยังถือว่าพอสวยนะครับ แต่บางบางเหรียญที่เราเห็นเห็นอยู่ก็จะแบบจมูกปี้ไปเลยก็มีนะครับ นี่นะครับ มีกล้ามแขนนะครับ มีเส้นตรงกล้ามแขนนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของผิวเหรียญของนวโลหะ นวโลหะนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ นวะหลวงพ่อรวยก็จะมีทั้งแบบแก่เงินก็มีนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆบางทีพวกเนื้ออัลปาก้าเนื้ออะไรเงี้ยบางทีมันจะมี รอยแตกของเหรียญนะครับ เป็นปั๊มแบบปั๊มแตกนะครับบางทีเนื้อมันแข็งเขาเวลาปั๊มมันก็ อาจจะมีรอยร้าวรอย เขาเรียกว่าอะไรอะลานนะครับเนื้อมันลานนะครับ นี่นะครับเป็นเรื่องปกติของหลวงพ่อรวยในยุคเก่าๆนะครับเหรียญยุคเก่าๆ อันนี้ให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญรูปไข่ปีสามเก้านะครับ เนื้อนวโลหะของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับนี่นะครับ ในปีสามเก้าก็จะสร้างกัน วัตถุมงคลหลากหลายรุ่นนะครับเพราะว่า หลวงพ่อรวยกำลังพัฒนาวัดนะครับต้องจำเป็นต้องใช้เงินในการ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับสร้างโบสถ์นะครับ นะครับถึงได้มีรุ่นสร้างอุโบสถด้วยนะครับในปีสามเจ็ดนะครับ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ ก็อะไรปีสามเก้าก็ออกวัตถุมงคลหลายรุ่นนะครับเพราะว่าต้องการปัจจัย มาทำนุบำรุงวัดนะครับมาสร้างโบสถ์สร้างสิ่งต่างๆในวัดนะครับพัฒนาวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่สองนะครับที่นำให้ชมนะครับ ต่อไปเหรียญที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ เป็นเนื้อนวะกระไหลทองนะครับนี่นะครับ จะตอกเลขหนึ่งไทยตรงสังคตินะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะตอกเลขหนึ่งไทยที่ด้านนอก ข้างๆหูหลวงพ่อนะครับข้างๆหู นะครับ ถ้าถ้าเราหันหน้าเข้าหาเหรียญแบบนี้ตามวิดีโอเนี่ย เลขหนึ่งไทยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนวะกระไหลทองเนี่ยเลขหนึ่งไทยจะอยู่ตรงสังคตินะครับ เหรียญนวะกระไหลทองนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือสร้างประมาณสามร้อยเหรียญนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับข้างล่างก็จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ หลวงพ่อพูนนะครับวัดบ้านแพนนะครับ หนึ่งในเกจิรวยเพิ่มพูนนะครับ นี่เป็นด้านบนนะครับ กระไหลทองก็จะแบบ เวลาที่โฟกัสก็จะดูแบบ อันนี้นิดนึงนะครับดูยากนิดนึง นี่นะครับเป็นรูปหลวงพ่อยิ้มเหมือนยิ้มอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเลขหนึ่งไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับ จะเขียนว่าพระอาจารย์ภูลนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างจะเขียนว่าพระอาจารย์ภูลนะครับ ก็คือหลวงพ่อพูลวัดบ้านแพนนะครับ แต่ก่อนท่านยังเป็น เรียกเป็นพระอาจารย์นะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินก็สร้างหลักหลักสิบเหรียญนะครับ แบบไม่ถึงร้อยเหรียญนะครับ เนื้อเงินสร้างน้อยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่รุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อพูนนะครับ วัดบ้านแพนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างจะเห็นว่ารุ่นหนึ่งนะครับ ออกเมื่อปีสองห้าสามศูนย์ครับ ปัจจุบันราคาก็ยังไม่แพงนะครับ แท้ทันนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ความเป็นมายังไงนะครับ บางทีเรื่องเล่านะครับ บางทีเรื่องเล่าต่างๆ บางครั้งก็มันก็มีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ แต่เราศรัทธาหลวงพ่อครับ เราก็เช่าได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ ถ้าใครเจอก็เช่าไว้ได้นะครับ นี่นะครับ ยังเขียนว่าพระอาจารย์พูนอยู่นะครับ สร้างปีสองห้าสามศูนย์นี่นะครับ อันนี้ให้ชมอีกทีนะครับ ผมจะมีเหรียญนวะกระไหลทองอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งผิวไม่สวยเท่านี้นะครับ แต่นั้นอันอันนั้นคือมีรอยจานหลวงพ่อพูนนะครับ ก็คือไปให้ท่านจารตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เข้าไปกราบแล้วให้ท่านจารให้นะครับ ท่านก็เมตตาจารให้ นี่นะครับ เหรียญที่สาม ต่อไปนะครับ เหรียญที่สี่นะครับ ก็เป็นเหรียญของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนอีกเช่นกันนะครับ เหรียญนี้เช่ามาจากในเว็บนะครับ เช่ามาจากในเว็บ เป็นเหรียญเสมาใหญ่ปีห้าสามนะครับ ของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ ด้านบนจะมีรอยจานด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้จะมีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงไหล่ไหล่นะครับ ที่เป็นจีวรนะครับ น่าจะทองน่าจะหลุดแล้วมีการซ่อมมานิดนึงนะครับ แต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูผมก็ไม่แน่ใจ เช่ามาก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ไปเลี่ยมมาอีกทีหนึ่ง ตอนแรกมันไม่มีหู ไม่มีห่วงนะครับ แต่จะอยากไว้ห้อยใช้ก็ห้อยใช้ห้อยโชว์ก็เอาไปเลี่ยมใหม่นะครับ นี่ก็ข้างล่างก็ตอกเลขนะครับ เสมาใหญ่ปีห้าสามอันนี้พิธีใหญ่นะครับ ที่วัดบ้านแพนนะครับ พระเกจิชื่อดังมากันเพียบเลยนะครับ ลองไปค้นประวัติใน Google ดูก็ได้นะครับ นี่นะครับ ด้านล่างจะเขียนว่าทองพูนนะครับ ห้าสาม นี่นะครับ มีลายเซ็นนะครับ มียันนะครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดูกันดีกว่านะครับ นี่นะครับด้านหน้า นี่มีรอยจานนะครับรอยจานหลวงพ่อพูน เหรียญนี้ก็รู้สึกก็จะมีอาจจะมีซ่อมมานะครับผมไม่แน่ใจ แต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับเราไว้ใช้ครับ แล้วก็สร้างน้อยครับรุ่นนี้แต่ก่อนเปิดจองนะครับสร้างตามจองนะครับ ก็ไม่ได้จำนวนมากมายอะไรนะครับ นี่ครับก็ให้ดู เนื้อเงินหน้ากากทองนะครับ นี่นะครับ มีโค้ดนะครับ ด้านล่างก็ตอกเลข อันนี้มาดูด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นเหมือนลายเซ็นนะครับ แล้วก็มียัน ยันตีของหลวงพ่อพูนนะครับเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อพูนนะครับ จะหลวงพ่อจะใช้ยันตรีซะเยอะนะครับ ยันตรีนะครับ นี่ก็ข้างล่างจะเขียนว่าทองพูนห้าสามนะครับ พิธีปลุกเสกนะครับในพระอุโบสถวัดบ้านแพนะครับพิธีใหญ่นะครับ พระเกจิชื่อดังมากัน ครบเกือบครบเลยนะครับ ต้องลองไปหาข้อมูลดูนะครับก็จะเห็นนะครับมีคนลงอยู่ นี่นะครับ ด้วยความชอบนะครับก็เลยเช่ามานะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญเสมาใหญ่ปีห้าสามนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครเจอก็เนื้อย่อยๆเนื้อล่างๆก็ยังไม่แพงนะครับเช่าก็เช่าเก็บได้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อพูนท่านก็เด่นเรื่องตะกรุดนะครับตะกรุดดอกไม้ทองนะครับเอกลักษณ์ของท่านนะครับ เด่นเรื่องเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็ คงกระพันชาตรีก็มีบ้างนะครับ นี่นะครับ เหรียญสุดท้ายที่นำให้ชมนะครับ ก็คือเหรียญ นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับเป็น เหรียญยกช่อฟ้านะครับเดี๋ยวครับ เหรียญยกช่อฟ้านะครับเนื้อเงินกรรมการนะครับ ฝังพลอยนะครับ ฝังพลอยน่าจะเก้าเม็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ผมชื่นชอบมานานแล้วนะครับแล้ววันหนึ่งไปเจอ นะครับไปเช่าที่ตู้หน้าวัดนะครับก็ราคาจับต้องได้ผมก็เลยรีบเช่าเลยนะครับ ด้วยความที่ชอบอยู่แล้วเหรียญนี้นะครับ แล้วเป็นเนื้อเงินที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ คือได้เนื้อเงินที่ ค่อนข้างที่จะเยอะถ้าคนที่ตัวใหญ่ๆนี่ห้อยนี่พอดีพอดีเลยครับดูดีเลยนะครับ นี่ด้านหน้านี่ด้านหลังนะครับนี่นะครับ จะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะครับวัดพระขาวนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับนี่นะครับ ที่ระลึกงานยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับนี่เป็นเนื้อเงินกรรมการนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะสร้างประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับต้องไปดูในข้อมูลในคลิปเก่าๆอีกทีนะครับ อันนี้เป็นตอกเลขด้านล่างนะครับ ข้างบนจะเป็นรูปช่อฟ้านะครับ เมื่อปี เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าสี่สองนะครับนี่นะครับ มันจะมีพิมพ์รุ่นนี้จะมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับ นี่นำมาให้ชม อันนี้น่าจะต้องน่าจะไม่ต้องซูมแล้วมั้งครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดูก่อนแล้วกัน เพราะมันค่อนข้างใหญ่เหรียญนะครับ นี่ให้ดูพลอยที่ฝั่งแล้วกันนะครับประมาณนี้ นี่นะครับ แกะพิมพ์ได้เหมือนหลวงพ่อมากเลยนะครับ อันนี้ต่อ โค้ดนะครับ นี่นะครับก็ดูประมาณนี้นะครับเพราะเหรียญนี้มันใหญ่มาก แต่ผมชอบนะครับด้วยความชื่นชอบเป็นพิเศษแล้วก็ หาได้ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ก็มีห้าเหรียญนะครับ สรุปอีกทีนะครับหนึ่งนะครับ เหรียญนะครับหกรอบเสมาเต็มองค์รุ่นแรกหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่นะครับเหรียญเสมาหกรอบ สองก็คือเหรียญรูปไข่นะครับปีสามเก้านะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ สามก็เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ นี่นะครับรุ่นแรกหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ นวะกะไหลทองนะครับ สี่ก็เป็นเหรียญเสมาใหญ่ปีห้าสามนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ นี่นะครับ เหรียญสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญ รุ่นยกช่อฟ้านะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดตาม กดติดตามช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เอาไปเลี่ยมอีกประมาณสี่เหรียญนะครับก็เดี๋ยวรอชมนะครับถ้าได้มาก็จะมาให้ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ